สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เลขากกต.เผย รับฟังความเห็นร่างกฎหมายเลือกตั้ง สส สิบห้า วันก่อนส่งครม.ที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ ภุมมา เลขาธิการกกต.ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า การดำเนินการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสองฉบับ คือพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้ง สส และพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง โดยบอกว่าสำหรับร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้ง สส อยู่ระหว่างการรับฟังความเห็น ซึ่งหลังจากนี้ สิบห้า วัน จะต้องมีการส่งให้คณะรัฐมนตรี ส่วนร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ จะผ่านที่ประชุมกกต.ก่อนเปิดรับฟังความคิดเห็นผู้เกี่ยวข้องและประชาชนต่อไป ทั้งนี้รายละเอียดต่างๆ สำหรับร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรป.ทั้งสองฉบับ จะมีการปรับแก้อีกครั้งหลังจากเสนอคณะรัฐมนตรีหรือไม่นั้น ยังไม่ทราบ เราก็ต้องส่งให้คณะรัฐมนตรีตามกฎหมาย เมื่อถามถึงกรณีที่เลขาธิการกกต.มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อสำรองของสวนั้น พันตำรวจเอกจรุงวิทย์กล่าวว่า ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้เป็นเลขาธิการกกต.ส่วนเรื่องดังกล่าวยังไม่ถึงเวลา และเมื่อถามถึงความพร้อมในการส่งมอบงานเลขาธิการกกต.พันตำรวจเอกจรุงวิทย์กล่าวว่า ในระบบการบริหารจัดการของสำนักงานเป็นเรื่องระเบียบและกฎ ซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบกกต.อยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่น่ามีปัญหา ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ